สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับทูตของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าคณะกรรมาธิการยุโรปเสนอให้มีการห้ามนำเข้าเพชรและก๊าซ แอล พี จี จากประเทศรัสเซียรวมถึงให้เพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้มาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียเป็นส่วนของแพ็กเกจคว่ำบาตรรัสเซียในรอบใหม่ แพ็กเกจคว่ำบาตรครั้งที่สิบสองนี้ยังมีมาตรการห้ามนำเข้าโลหะบางจำพวกจากรัสเซียและห้ามขนส่งสินค้ารวมถึงเทคโนโลยีที่อาจส่งเสริมขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมผ่านรัสเซียด้วย สมาชิกสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศจะหารือกันเรื่องมาตรการการคว่ำบาตรล่าสุดนี้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์เพื่อบังคับใช้มาตรการเนื่องจากจำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์จากชาติสมาชิกทั้งหมด หากข้อเสนอดังกล่าวผ่านความเห็นชอบของสหภาพยุโรปก็จะเริ่มห้ามนำเข้าเพชรโดยตรงจากรัสเซียตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเริ่มบังคับใช้การสืบสวนแหล่งที่มาในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อป้องกันการนำเข้าอัญมณีรัสเซียที่ผ่านกระบวนการในประเทศที่สาม คณะกรรมาธิการยุโรปยังผลักดันมาตรการการควบคุมการส่งออกของเรือบรรทุกน้ำมันทั้งเก่าและใหม่ไปยังรัสเซียเพื่อควบคุมเพดานราคาน้ำมันรัสเซียอย่างเข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันรัสเซียหลีกเลี่ยงมาตรการการคว่ำบาตรของพวกเขาและมุ่งเป้าไปยังหน่วยงานของกองทัพความมั่นคงและไอทีของรัสเซีย อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดว่าประเทศขนส่งขนาดใหญ่อย่างกรีซกับไซปรัสจะยอมเห็นชอบด้วยหรือไม่ ทั้งนี้รัสเซียนั้นเป็นผู้ผลิตเพชรดิบรายใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีเหมืองเพชรหลายร้อยแห่งในภูมิภาคไซบีเรียซึ่งมันถูกใช้ทำแหวนแต่งงานสร้อยคอต่างหูและก็เครื่องประดับอื่นๆทั่วทั้งโลกแต่อัญมณีชนิดนี้รอดพ้นจากการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปมาโดยตลอดซึ่งเหตุผลหลักก็คือว่าเบลเยียมต้องการเพื่อปกป้องเมืองอันเวิร์ปที่ได้ชื่อว่าเมืองหลวงของเพชรโลกนั่นเองอันเวิร์ปนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าเพชรมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าโดยเพชรดิบมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเหมืองทั่วโลกถูกซื้อขายกันที่นี่ก่อนจะเกิดสงครามยูเครนเพชรหนึ่งในสี่ก็มาจากทางด้านรัสเซียซึ่งการนำเข้าเพชรที่ไม่ใช่ของรัสเซียจะส่งผลให้ราคาเพชรแพงขึ้นเนื่องจากทุกคนนั้นต้องการซื้อเพชรจากซัพพลายเออร์เจ้าเดียวกันนั่นเองความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้สื่อมวลชนออกมารายงานข่าวนะครับว่ามาตรการการเล่นงานรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของการกำหนดเพดานราคาน้ำมันจากตะวันตกนั้นไม่ได้เป็นผลกระทบกับรัสเซียแม้แต่น้อยเพราะทุกวันนี้ราคาน้ำมันดิบของรัสเซียที่ขายกันอยู่นั้นก็ขายเกินกว่าราคาเพดานที่กำหนดนั่นก็คือ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้เนี่ยครับก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามาตรการต่างๆที่ตะวันตกได้ออกมาเล่นงานรัสเซียนั้นไม่ได้ทำอันตรายกับรัสเซียแต่อย่างใด นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดและก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ